ดิ้นรนแทบตาย สุดท้ายไม่มีอะไรที่เป็นของเรา แม้แต่ลมหายใจ หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย ตะวันลับฟ้า สวยๆยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สนใจตรงไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080-953-6529 ครับ ดูให้ชอบครับสวยทุกองค์ครับ200 บาทจัดไปครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่2ครับเป็นพระซุ้มกอครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ200 บาทครับ เช่า2องค์300 บาทครับจัดไปครับ สวยๆยาวๆไปเลยครับ200 บาทครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่4ครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักถักเชือกครับ ปิดทองเก่าครับ รายการที่5ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเลยครับ200 บาทครับก็เอื้อมถึงครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่6ครับเป็นปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับ200 บาทครับก็เสียวได้ครับ รายการที่7ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่8ครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 9 ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อเก่าๆ แห้งๆ นวลๆ มันๆ เลยครับ รายการที่ 11 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบครับ สวยทุกองค์ครับ สวยมากสวยน้อยก็ 200 บาทครับ สวยขนาดไหนก็ 200 บาทครับ รายการที่ 12 ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆ แห้งๆ ค่ำๆ เลยครับ สวยบาดใจเลยครับ 200 บาทครับ เกศทะลุซุ้มครับ รายการที่ 13 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆ เลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ 14 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ 200 บาทผ่านตลอดสายเลยครับ รายการที่ 15 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่หลังกระดานครับ รายการที่ 16 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานเลข 1 ครับ ต่อโค้ดเลข 1 ครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับ รายการที่ 17 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆ เก่าๆ เลยครับ หล่อๆ ล่ำๆ เลยครับ หล่อล่ำแฮนซัมเลยครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่21ครับเป็นพระสมเด็จอกคุดครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสีสวยเก่าๆเลยครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับคมๆเลยครับ รายการที่24ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมครับ ด้านหลังต่อโค้ดระฆังครับ วัดช่องแคครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่25ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเลยครับหล่อๆล่ำๆเลยครับ รายการที่26ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ รายการที่27ครับเป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับแห้งๆเนียนๆเลยครับ รายการที่28ครับเป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ หลังกระดานครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่29ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่30ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ ดูให้ชอบครับสวยทุกองค์ครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่31ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ มี2องค์ครับรายการที่31ครับเป็นเหรียญจอบเล็กครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่32ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ อุดกิ่งด้านข้างเลยครับ ก้นถ้วยเนื้อทองแดงเถื่อนครับ รายการที่33ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่34ครับหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเนื้อจัดๆเลยครับ ซื้อหนึ่งเหมือนได้สองครับ 2 in 1 ครับ รายการที่35ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ รายการที่36ครับเป็นพระกิ่งเก่าครับ ได้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่37ครับเป็นพระเนื้อผงครับ หลังยันน่าจะเป็นแม่ชีบุญเรือนครับ พุทโธน้อยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ด้านหลังโรยแร่ครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ รายการที่38ครับเป็นพระสมเด็จครับ น่าจะเป็นเนื้อแร่ครับ รายการที่39ครับเป็นแปะยิ้มหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ยิ้มแป้นเลยครับแก้มปิเลยครับ ยิ้มอย่างมีความสุขครับ รายการที่40ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ ลงรักเก่าครับมีคราบลาลักด้วยครับ รายการที่41ครับเป็นพระคงลำพูนครับ ถักลวดเก่าครับ ลงรักถักลวดครับ รายการที่42ครับ เป็นพระนางพญาเนื้อดินครับ เก่าๆเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่43ครับเป็นพระสมเด็จครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่44ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่45ครับเป็นพระสมเด็จครับ วัดเกศชัยโยครับ มี2องค์ครับ สมเด็จขาโต๊ะเก่าไม่ทราบที่ครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับ สวยยาวๆไปเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ไม่รักไม่ว่าครับแต่อย่าสงสารครับ200บาทครับ รายการที่1ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เนื้ออัลปาก้าครับ ถาดที่2ครับ ขอเป็นรายการพิเศษครับ พระฝากมาแบ่งปันครับ พระพี่ๆน้องๆฝากมาให้แบ่งปันครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่2ครับเป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณครับได้ฐานตอกโค้ดอกเราธรรมจักรครับ น่าจะเป็นปี 2500 ครับ สวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ รายการที่3ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับได้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่4ครับเป็นพระกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ได้ฐานอุดกิ่งครับต่อโค้ดสามง่ามครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ รายการที่5ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่6ครับ สวยๆเลยครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับสวยทุกองค์ครับ สวยจัดจ้านทุกองค์เลยครับรายการที่7ครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่8ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับวัดช้างให้ครับ รายการที่9ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับใต้ฐานจานยันครับ เก่าเก่าครับ รายการที่ 10ครับเป็นหล่อโบราณครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเอมครับ วัดคลองโป่งสุโขทัยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่ 11ครับเป็นพระกิ่งครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับสวยทุกองค์ครับ รายการที่ 12ครับเป็นหล่อโบราณแปะยิ้มหลวงพ่อเงินครับ ยิ้มอย่างมีความสุขเลยครับ ยิ้มแป้นครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาเลยครับ รายการที่ 13ครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่ 14ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่ 15ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 16ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 17ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณครับ หลังยันครับปี 17ครับ ปี 17รุ่นพิเศษครับ อำเภอด่านขุนทดนครราชสีมาครับ รายการที่ 18ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่ 19ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 20 ครับ เป็นพระไพรีพินาศครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ อุดกิ่งใต้ฐานครับ กิ่งเสียงดังกังวานครับ รายการที่ 21 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่ 22 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับ ราคาแบ่งปันทุกองค์ครับ เบาๆครับ เบาหวิวครับ รายการที่ 23 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ วัดชนแดนครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เมืองมะขามหวานครับ รายการที่ 24 ครับ เป็นพระกิ่งเก่าครับ หล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ พระกิ่งเพชรกับครับ เนื้อทองแดงเถื่อนครับ รายการที่ 25 ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นพิมพ์นิยมครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นพระกิ่งครับ หลังยันครับ พระกิ่งดีดน้ำมนต์ครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ หลังยันนะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นพระกิ่งหล่อโบราณเก่าครับ เก่าเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ ออกสนิมเขียวเลยครับเนื้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ